สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กันตาจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมโครงการไอยราพูลวิลล่าจะอยู่ปากทางเข้าโรงแรมเฟลิกซ์ค่ะ ตรงนี้สะดวกสบายมากๆนะคะ จากสะพานแม่น้ำแควและเส้นทางที่ไปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ
Great!
การสร้างไอยราพูลวิลล่าของเราเนี่ยตอบโจทย์สำหรับทำเลมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะสามารถทำรายได้ได้คืนละ แปดพันเก้าร้อย บาทในคืนวันศุกร์วันเสาร์นะคะ และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทในช่วงวันสงกรานต์นะคะสระว่ายน้ำ สามคูณเจ็ด เมตรค่ะสำหรับสำหรับท่านไหนที่สนใจบ้านเพื่อการลงทุนบ้านเพื่อการปล่อยเช่านะคะ กันตาแนะนำเลยว่าจะต้องเป็นบ้านที่เป็นทำเลอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จุดของเรานะคะอยู่หน้าปากทางเข้าโรงแรมเฟลิกซ์นะคะ อยู่ใกล้สะพานแม่น้ำแควและก็จุดใกล้สกายวอล์คค่ะ ลูกค้าสามารถมาพักได้แบบ สามวันสองคืนนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ บอสกันตาสรา Property สวัสดีค่ะ